ท่านผู้ชมครับ ข่าวที่เราเรียกกันว่าแชร์แครอท
อืม
นะฮะ ก็ มีรายงานมานะครับว่า คุณสุพจน์ดำรงเลิศตระกูลคนนี้เป็นตัวแทนผู้เสียหาย เขาได้เอาคลิปหลักฐาน ซึ่งเผยให้เห็นถึงเจ้าของโบรกเกอร์ กำลังเชิญชวนให้คนที่สนใจร่วมลงทุนเทรดค่าเงิน
ครับ ผู้เสียหายหลายคนก็ ร้องเรียนให้เราช่วยในด้านกฎหมายด้วยเพราะว่า
มาเปิดให้ผู้สื่อข่าวดู คลิปนี้เนี่ย
ก็จะมีสำนักงานและมีฝ่ายกฎหมายที่จะช่วยเหลือประชาชนอยู่ด้วย
เห็นชัดเจนว่ามีด็อกเตอร์คนหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นชื่อย่อด็อก
อืม
จริง
เตอร์พอสำเภาเนี่ยนะฮะ
หนึ่งหมู่บ้านมีไส้เดือนหนึ่งล้านตัวอีกเงินหนึ่งล้านบาทท่านว่าหาย
กำลังบรรยายชักชวนให้ผู้สนใจ มาร่วมลงทุนเทรดค่าเงิน
ก็เอาเงินหนึ่งล้านเนี่ยแบ่งเป็นเปิดพอร์ตหนึ่งหมื่นเหรียญ
โดยยืนยันว่าจะได้รับผลตอบแทน มหาศาล ถ้าลงทุนแบบไม่ยอมถอนเงินโดยทิ้งไว้สิบปี
อีกเจ็ดแสนให้ชาวบ้านใช้ปกติเหมือนที่คนเคยใช้
จะได้ค่าตอบแทนสูงถึง
เงินหนึ่ง
สามร้อยล้านบาทโห
เงินสามแสนบาทผ่านไปหกสิบเดือน
ลองลองฟังดูสักหน่อย
โอ
ตา
้
เออ
มทฤษฎีดอกเบี้ยต้น
คนนี้แหละ
เอาจริงๆหนึ่งหมู่บ้านมีไส้เดือนหนึ่งล้านตัวกับอีกเงินหนึ่งล้านบาทท่านว่าหายจนไหม ก็เอาเงินหนึ่งล้านเนี่ยแบ่งเป็นเปิดพอร์ตหนึ่งหมื่นเหรียญ สามแสนอีกเจ็ดแสนให้ชาวบ้านใช้ปกติเหมือนที่คนเคยใช้ เงินหนึ่งเงินสามแสนบาทผ่านไปหกสิบเดือนตามทฤษฎีดอกเบี้ยต้นๆมันจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ เห็นไหมท่านลองคิดดูดิครับถ้าประเทศไทย มีเงินเก็บหมู่บ้านละหนึ่งร้อยล้านแล้วประเทศไทยจะไม่หายจนได้ไงท่านลองคิดดูจริงป่ะ จริงไหมเนี่ย เงินหนึ่งหมื่นเหรียญทำดอกเบี้ยต้นๆทำแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเอาสิบตั้ง หารด้วยยี่สิบสองวันเทรดตกเฉลี่ยวันละ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน
อืม
เอาจริงๆหนึ่งหมู่บ้านมีไส้เดือน
ถ้าถ้าประเทศไทย ทุกหมู่บ้านมีเงินเก็บหมู่บ้านละหนึ่งร้อยล้าน
ท่านว่าหายจนไหม
โอ้
หนึ่งล้านเนี่ยแบ่งเป็น
ใครไปเชื่อนะ
ดูเถอะ
หนึ่งหมื่นเหรียญ
เออ
เออ
สามแสน
คุณสุพจน์เนี่ยเอาเอาคลิปนี้มาให้ดูเอามาแฉนะครับบอกว่า
ใช้ หนึ่งเงิน
กรณีแชร์
ไปหก
แครอทล้มเนี่ยผู้เสียหายไม่ได้มีแค่พระ มีผู้เสียหายจากหลายจังหวัด
ก็เลยนัด
มาปรึกษาข้อกฎหมายนะ
หายเขา
แล้วก็บอกว่าถูกหลอกให้ไปร่วมลงทุนเทรดค่าเงิน ตอนนี้ก็ส่งหลักฐานทั้งหมดให้กับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้ว่าราชการขอนแก่นและก็อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษไปหมดแล้วนะฮะ
อืมอืม
ของดีใดนะเนี่ยพี่ เขาก็ส่งมาให้พี่ดู
คุณสุพจน์
อ่าฟังเสียงหน่อยฮะ
จนก็ถือว่าเป็นการเทรด Forex ที่เป็นการหลอกลวงประชาชน เหมือนคล้ายๆ Forex ที่ผ่านมาครับผู้เสียหายหลายคนก็มาร้องเรียนให้เราช่วยในด้านกฎหมายด้วยเพราะว่า เราก็จะมีสำนักงานและมีฝ่ายกฎหมายที่จะช่วยเหลือประชาชนอยู่ด้วย ส่วนที่เราหาข้อมูลหลักๆเนี่ยพอเรารู้แล้วว่ามันคืออะไร คือคือต้องคุยอย่างนี้ครับว่าในขอนแก่นเนี่ยที่เป็นแหล่งที่มาของคือการเทรดเนี่ยเขาตั้งอยู่สำนักงานเขาตั้งอยู่บ้านสวนชมดาวตำบลศิลาขอนแก่นพอเราหาข้อมูลไปเรื่อยเราจนรู้ว่าการเทรดของเขาเนี่ยมันมันไม่เป็นจริงมันมีการหลอกลวง โดยที่กลุ่มผู้เสียหายแม้กระทั่งกลุ่มแกนนำเขาที่เขารู้และวิทยากรบางคนก็เริ่มรู้ว่ามันมีความไม่ชอบมาพากลแล้วเขาก็ถอนตัวออกมาแล้วก็ได้ให้ข้อมูลกับกับทางผมก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่เชิงลึกแล้วก็เขาก็สามารถจะยืนยันได้ว่าทุกอย่างที่เขาให้ข้อมูลเป็นความจริงท่านเป็นคนที่ บวชเรียนมาก่อนแล้วก็มีการอบรม ไปอบรมที่มจรหลายๆจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์กาฬสินธุ์สารคามแม้กระทั่งหนองคายหรือสถานที่ต่างๆแล้วก็มีจัดเขาเรียกว่าเป็น academy นะครับเป็น academy ก็จะมีพระสงฆ์ พระสงฆ์หลายๆท่านมา มาอบรม อบรมแล้วก็ มีการเชิญชวนเขาเรียกว่า motivate ให้อยากลงทุนเทรดถ้าในส่วนตัวผมนะฮะที่ผมมีข้อมูลอยู่เนี่ย ผมว่ามันมันมันคือแผนการมากกว่า เพราะว่าอบรมทีไรก็ได้เงินพระทุกทีไม่ไม่ใช่แต่พระนะครับ บุคคลแม้กระทั่งคือกลุ่มเป้าหมายของเขาเนี่ยรู้ไหมครับคืออะไร อาจารย์ที่เกษียณแล้ว ที่เป็นผอ.โรงเรียนต่างๆบางคนบอกผมว่าไม่อยากร้องไม่อยากเอาเรื่องแล้วเพราะว่ากลัวสามีรู้ เพราะเอาเงินเก็บทั้งชีวิตมาลงทุน หมดไป เก้าแสนเจ็ดหมื่น ก็มีหลายๆคนก็เสียหายเยอะ
นี่นี่เป็นตัวแทนผู้เสียหาย
คนที่
คุณสุพจน์ใช่ไหม
ใช่คุณสุพจน์
โอ้โหเนี่ยบางคนแบบหมดไปเป็นแสนแสน
เอาเงินเงินเก็บเงินเกษียณเนี่ย
เป็น โอ้โห
ทำงานมาทั้งชีวิตเนี่ย
ที่แทนคุณก็เลยนัด
เอาไปลงทุนนะฮะเพราะว่าถูกผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้ที่เราให้ดูคลิปนะฮะด็อกเตอร์พอสำเภาเนี่ย คุณสุพจน์บอกว่าตอนแรกเนี่ยมีผู้เสียหายมาปรึกษาผมสามคน แล้วก็ไปแจ้งความแล้วด็อกเตอร์คนนี้รู้ก็เลยโทรศัพท์ติดต่อมาบอกขอขอขอรายชื่อสามคนนี้หน่อย
อืม อืม อืม
ที่สุดแล้วยอมคืนเงินให้ทั้งสามคนหมดเลยนะ
อืม
สามคนนี้เนี่ยมีมีพยาบาลมีอาจารย์ก็สามแสนถึงเก้าแสนบาท แล้วก็จ่ายคืนแบบโอนจ่ายคืนให้เลยไม่ได้ผ่านขั้นตอนผ่านอะไรเลยนะ
อืม กลัว
พอเขามาแจ้งความโอนคืนให้เขาเลย ตอนนี้ผู้เสียหายไม่ได้มีแค่นี้
พยายามปิดเรื่อง ใช่ไหมเออ
ใช่ ตอนนี้ผู้เสียหายเนี่ยร้อยกว่าคน
อืม
นะร้อยกว่าคนท่านผู้ชมแล้วก็ ผู้สื่อข่าวไปคุยกับผู้เสียหายคนหนึ่งนะ บอกว่ามีคนใกล้ชิดชักชวนให้ไปร่วมลงทุนเทรดค่าเงินจะได้ค่าตอบแทนศูนย์ผ่านทางโบรกเกอร์ต่อมามีคนจากโคราชก็โทรมานัดให้ไปคุยรายละเอียดที่พิษณุโลกอธิบายให้ฟังทุกขั้นตอนซึ่งมีคนเข้าร่วมฟังประมาณสิบกว่าคนชักจูงเรื่องผลตอบแทนทบต้นจำนวนหลายล้านบาท นี่นะฮะเดี๋ยวลองฟังผู้เสียหายคนนี้ดูฮะ
อืม
เขาก็เลยมีจัดประชุมใหญ่ครับที่จังหวัดขอนแก่นผมก็ตอนนั้นยังไม่ได้ลงครับผมก็ตัดสินใจไปเลยลงทะเบียนไปฟรีครับกินอยู่ฟรีเปิดโรงแรมให้ฟรีก็ไปไปสอนไปสอนเทรดเลยครับไปสอนเลยมีโปรแกรมมีโน้ตบุ๊กผมเอาโน้ตบุ๊กไปเนาะเขาก็ลงโปรแกรมติดตั้งโปรแกรมให้ก็ชั่วโมงนั้นนะครับเราก็ไม่ได้เอะใจเพราะว่าเครื่องมือที่เขาเอามาใช้ครับเขาเขายืนยันว่ามีคนเขียนแล้วก็สามารถควบคุมได้หมายความว่าสามารถรู้ว่าจะต้องเทรดช่วงนี้จะได้เงินเท่าไหร่ได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับณเวลานั้นตอนที่เราไปเรียนอยู่ในห้องหนึ่งวันนะครับคนน่าจะน่าจะประมาณเกือบร้อยคนนะครับ เราก็ได้รีบรีบเก็บเกี่ยวความรู้เก็บเกี่ยวว่าต้องทำแบบไหนเข้าแบบไหนอะไรเงี้ยครับทำให้เรามั่นใจมากเลยว่าเออเรากลับมาแล้วเนี่ยเราสามารถมาเทรดได้แล้วผมกลับมาผมก็ตัดสินใจแต่ผมลงไปพอร์ตเดียวเพราะช่วงนั้นผมก็เงินไม่ค่อยมีผมก็ยืมเข้ามาด้วยอะไรด้วยครับก็สามแสนหนึ่งหมื่นหกพันบาทโอนให้กับบริษัท Solution อะไรสักอย่างครับซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่บัญชีของด็อกเตอร์โดยตรงครับเขาก็มี user ให้เหมือนกันครับ user เราเข้าไปดู real time ได้เลยครับว่าวันนี้เทรดได้เท่าไหร่ติดลบเท่าไหร่เงินเรามีอยู่ในพอร์ตเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับมันก็เห็น real time ตลอดเลยครับ
อืมอืม
อืม นี่นะฮะคนนี้ยังบอกว่าเออปลายปีหกห้ามีคนมาบอกผมว่าเบิกเงินไม่ได้แต่ตอนนั้นไม่ได้สนใจเพราะกว่าจะทำอะไรกำไรได้เยอะๆนะฮะแล้วค่อยถอนเงินนะฮะ เอ่อผ่านไปสามเดือนพยายามถอนเงินกำไรออกจากระบบที่สุดแล้วถอนไม่ได้
ไม่ได้
ไม่มีเงิน
เออ
นะฮะถูกผ่อนผันไปตลอดจนกระทั่ง สามเดือนก็แล้วสี่เดือนก็แล้วก็ยังไม่ได้เงิน นี่นะฮะก็เลยคิดว่าคงจะถูกหลอกแน่แล้ว นี่ อันนี้เป็นคดีที่มีพระเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยนะที่เขาเรียกว่าแชร์แครอทเนี่ย นะฮะ
เพราะว่าด็อกเตอร์พอสำเภาคนนี้เนี่ยนะฮะ คือความที่เคยบวชเรียนไง
ครับ
แล้วก็ไปอบรมนะหลายที่ไปอบรมที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยตามจังหวัดต่างๆด้วยนะฮะหลายจังหวัด
อ่า ใช่
ทั้งสุรินทร์บุรีรัมย์กาฬสินธุ์มหาสารคามหนองคายนะครับ มันก็เลยมีปัญหาขึ้นตอนนี้ใน รอบรั้วมจรวิทยาเขตหลายๆวิทยาเขตอย่างเช่นที่ขอนแก่นท่านผู้ชมฮะที่ขอนแก่นนะครับ พระสงฆ์ระดับผอ.อยู่ในภาพเนี่ยนะ มีภาพพระสงฆ์ระดับผอ.ซึ่งอยู่ที่มจรวิทยาเขตขอนแก่นนะ ก็ปรากฏอยู่ในอยู่ใน วังวนนี้ด้วย
อืม
นักข่าวก็ไปสอบถามดูนะฮะไปสอบถามดูซึ่งก็ ไม่เจอผอ.คนนี้ แต่ไปเจอคนอื่นก็สอบถามทราบว่า พระสงฆ์สามรูปที่ถ่ายภาพร่วมกันมีพระสงฆ์ที่อยู่ในขอนแก่นเนี่ยเพียงรูปเดียว ตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานสอบถามว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่ยังไงนะพระรูปนี้ ติดกิจนิมนต์อยู่ต่างจังหวัดก็เลยไม่ได้พูดคุยด้วยนะฮะ นี่พระสามรูปนี้แหละฮะท่านผู้ชมฮะ ที่เป็นข่าวนะ สามรูปนี้ครับ
อืม
เขาบอกว่ามีหนึ่งรูปอยู่ที่ขอนแก่น ไปเกี่ยวข้องอะไรกับเขาหรือเปล่าไปเกี่ยวข้องกับนายพอสำเภาด็อกเตอร์คนนี้หรือเปล่า นะ เป็นบ่อกเกิดของการไปชักชวนพระอีกหลายๆรูปให้ไปลงทุนและถูกเขาหลอก
ใช่
มูลค่าความเสียหายนี่อาจจะ ห้าพัน ล้านบาท
โอ้โห
คนนี้แหละฮะคนเสื้อขาวนี่แหละฮะ ป่านนี้คงจะไม่ได้เอ่อคงไม่ได้คงเครียดอะ
อืมอืม
ไม่ได้กินดีมีสุขแน่ฮะ
อืม
ต้องคิดแล้วฮะ
ตอนนั้นที่คุณอี้แทนคุณมาแถลงเนี่ย บอกชื่อย่อมาเนี่ยมีประมาณสักสี่คนนะ
อืม
แต่ว่ามีดรพอสำเภานี่คนหนึ่งแน่
เอ่อที่เกี่ยวข้องใช่ไหม
ใช่ใช่
ติดตามกันต่อไปนะฮะโอ้โหมากัน
ครับ
ไม่เว้นแต่ละวันเรื่องแบบนี้นะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ